ตอนนี้เรามีเป้าหมายใหม่
Those who adapt are not bound by circumstance.
อ๋ออันนี้คืออะไรเอ่ย
Let's see. Do these tasks, return here for rewards.
ภารกิจเหรอ
Fair enough.
ป้ายภารกิจ เพื่อรับภารกิจใหม่และได้รับรางวัลจากทำการทำภารกิจที่เสร็จแล้ว โอเค เรามีของพอที่จะอัพ พวกอาวุธพวก
Do you feel more complete than when you started?
อะไรแล้วมั้ง ก็อัพได้ไม่เยอะหรอก
Best improve where you can. Valhalla's not big on apples or blood mead.
นี่ ตีแรงนี่ต้องอัพก่อน
A durable improvement.
เลือด การป้องกันก็ด้วย ครูดาวก็ต้องใช้ โอเค หลักๆประมาณนี้ก่อน พลังชีวิต เอาอะไรดี พลังชีวิตแล้วกัน ไอ้นั่นมันเราต้องเก็บ อัพให้มากกว่านี้ครับ มันถึงจะได้เห็นผล ไอ้ตัวพลังบ้าคลั่งอ่ะ อันนี้ล่ะ อ๋อ ก็อันเดิม ไม่มีอะไรมาใหม่ แต่ให้เรากดดูเฉยๆ ผมยังชอบใช้โล่วงวงโล่ดาวจาก เอ่อ ของเมียเคโทสอยู่นะ เพราะว่ามันครบเครื่องสุด มันทำมาเป็น ถือของไอเวน ตายกลางอากาศอะ ระเบิด หนาวนักใช่ไหม
Still got it.
ไม่รู้อัพอันนี้แล้วกัน เหมือนเดิมครับ รอบแรกๆอะเรา เราก็ดูแค่เผินๆแหละ เพราะว่ามัน ไม่ได้สำคัญขนาด มันยังมีเนื้อเรื่องแบบไอ้นี่รองรับอยู่เนาะ พอเราจบเนื้อเรื่องส่วนแรกไปได้อะ เดี๋ยวทุกคนก็รู้ว่าเนื้อเรื่องส่วนแรกจะเป็นยังไง <laughs> พอเราจบเนื้อเรื่องส่วนแรกไปได้ เราก็ จะปลดล็อกของได้เยอะกว่านี้ ทีนี้มันให้อะไรมาแล้วก็เอารับๆไปก่อน เราเลือกอันที่มันดูแล้วมันมีประโยชน์อ่ะ อืม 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 ดูที่ได้อะไรคราวนี้ ผมชอบอันนี้กำลับสัตว์ร้าย มันเพิ่มหลอดไอ้สปาร์ตันเลดได้ดี ใครมีอะไรแนะนำแนะนำกันมาได้ครับผมก็เล่นไปเรื่อยๆ ของผม
Look, brother, the fog's lifted. Valhalla's becoming more open to you, perhaps. So much to see in the distance there.
มีของให้เก็บไหม เอ่ย
You can see how all the little realm spaces connect to the higher plane.
ตรงนี้มักจะมีของให้เก็บอยู่เสมอของฟรีพวก hacksilver อะไรแบบ
Those statues are certainly imposing.
I recognize them.
เนี้ย เอาไว้ซื้อของได้ครับ
They are judges of the underworld
ซื้อท่าหรือว่าปรับ อาวุธ
from my homeland.
เล็กๆน้อยๆบางทีเรา
Ah. You sound thrilled to see them again.
มันใช้ประโยชน์ได้เยอะ
Souls they deemed righteous were granted entrance to the Elysium Fields.
มันมีประโยชน์แล้ว กันดีกว่า
Those deemed wicked were cast into Tartarus.
Ah, yes, where the souls of the damned were tortured. Why has your mind manifested them here, I wonder?
ใครอยากเติมเต็มเนื้อเรื่องของ God of War นะครับภาค Ragnarok เนี่ยไอ้ Valhalla ดี แอล ซี เนี่ย มีเล่าเยอะ เกม Optimize มาดีด้วยนะ กราฟิกสวยมากๆอ่ะ ภาคแรกผมเล่นอ่ะ frame rate ตกกว่านี้อีก
What's your right?
เฮ้ยมีของให้ใช้เราก็ต้องใช้ เสียดายของ ทำอะไร ทำอะไร นี่ผมจะแนะนำ trick อีก trick หนึ่ง ถ้า Hyperion Grip อะครับท่าเนี้ยท่าที่เราจับศัตรูแล้วเราพุ่งไปหาระหว่างเราใช้โดนศัตรูอะ มันจะเป็นอมตะชั่วคราว เป็นอะไรเป็นอะไร โอ้ย หมาหมา ระเบิดไว้ซะ อืม เคลียร์ ไม่ยาก แค่ช่วงนี้แหละ <laughs> ยังไม่ได้รูนเลยสักอันนะครับตอนนี้ เฮ้ยได้แล้วดิของดาบดาบสัตว์ร้าย
Ah, Midgard in Memoriam.
ตอนนี้มีทางลงตรงนี้
Ah, I'm starting to see there's no fixed order to the realms we'll visit here.
แต่ยังไม่ปลดล็อกของให้เอาเลยสักอันหนึ่งนะ
Brother, whose voice was that we heard
เฮ้ยถัง ถังถังถัง
when Valhalla sent us back from the throne?
Also,
Aye. Said he owes you a debt, was it?
อันนี้มันใช้
Someone who might lend us a hand, perhaps.
ค่าเงินเป็นเสียงสะท้อนโซ่คู่นะ ถ้าเป็นเกมหลักจะเป็นแฮกซินเวอร์
unlikely. He was a god of Greece,
เราก็เก็บ เก็บไว้
and we did not part on good terms.
มีประโยชน์แน่นอน
And by that you mean... Yes, I see.
มีอะไรขายบ้าง เช็คก่อนดีกว่า
No shortage of bitter old ghosts in these parts. These parts being your memory, of course.
ซื้อไหมไม่ต้องหรอกมั้งเราไม่ค่อยโดนตีอยู่แล้วถ้าแบบ <laughs> ไม่ไม่มัวแต่พูดมากเกินไป <laughs> อุ้ย ใช้เวลาลองท่า เคียนหลังเคียนหลังอืม มันใส่เกาะนะครับหลอดเมื่อกี้คือหลอดเกาะ อืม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  แดงเห็นแดงปุ๊บหลบไว้ก่อนเฮ้ยมาข้างหลังอีกแล้วเหรอ อืม ไอ้พวกทหาร โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันชอบลุมครับมันชอบลุมหลังๆมันจะยากขึ้นเรื่อยๆเคลียร์พวกกระจอกก่อน เอามาตะเว้ย ตายซะ ซัดหน้าไงเอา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 ร้อนร้อน อืม เคลียร์น่าจะหมดละ นี่แหละครับหลังๆแล้วยิ่งเจอเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วก็จะเจอตัวใหญ่ๆมากขึ้น ก็ยังกดเก็บขวานไม่ได้อยู่ดี อะไรไม่รู้เลือกไปก่อน อืม อืม ไม่เป็นไร เดี๋ยวไป อันนี้ผมเล่นต่อจากเอ่อที่เราจบไป
Brother, that throne you
part ที่แล้ว เลย
did you recognize it?
มันก็เลยยังไม่ได้ออกเกมไปรีใหม่
Was it familiar?
It was mine. The throne I took from Ares. It is a throne of monsters.
เรายังไม่มีกุญแจสำหรับเปิดเอาของนะครับเราก็ได้แต่ทุบ
The anxiety of power made manifest.
พวก ไหพวกอะไรไปก่อน
A symbol you're no doubt meant to consider.
พังๆ
It is a symbol I reject.
แต่ถ้าฝีมืออยู่แล้ว มันก็
I might not quite close the book on that.
ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ ข้างล่างเอ้ยข้างล่างมาเอาได้ปะเนี่ย
A symbol can't be slain, destroyed, or ignored. The best measure is often to reclaim it, redefine it.
ล็อกล็อกเหมือนกัน
Remind us it's not the throne, but the god who sits in it.
เราก็ปล่อยให้เนื้อเรื่องเขาพูดพูด ไปนะครับ
Mimir, I must concentrate.
เพราะว่าบางท่านก็คงจะไปดู ที่ ท่านอื่นเล่นไปแล้ว ผมมาเล่นเอามันเฉยๆ ตายตายมึง เอาไปเอาวะ เนี่ยมันจะมีแบบมุมอมตะให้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 เราเล่นได้เยอะ ทุบ ทุบเข้าไป โอ้ ของไม่ทัน นี่ไง ภาพสวยๆ หมดยังอ่ะ ความแข็งแกร่ง ผมเน้นคู่ดาวแล้วกัน ของแข็งแกร่งมันได้เรื่อยๆอยู่แล้วครับ ไปแบบเข้าไปในพื้นที่ หลังๆมันจะมีกล่อง
Two fights in a row now. Valhalla's demands are escalating.
รูนแข็งแกร่งเยอะ โอ้ย หนาวนักใช่ไหมมึง ยิงมันควรตั้งชื่อว่าท่ากำหลาบตัวเฮีย โอ้ย ของไอ้แน่ เฮ้ยไอ้นี้เราใช้เป็นระเบิดได้นะ นี่หยิบมันมาเป็นขว้างใส่ตัวอื่น <laughs> เอาไปเลยเอาไปเลย เอานี่ไปด้วย เอาไปด้วย อันนี้ โอ้โอ้ อ๋อผมก็ว่าทำไมเลือดมันมันตัวไนท์แมร์สิงอยู่อุ้ย
Oh, it's that cold.
เนี่ยถ้าสปาร์ตันเลสอันเนี้ยมันเราสามารถเคลียร์สถานะได้นะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องใช้แบบพลิกสถานการณ์หรอกเผื่อเราติดสถานะเยอะๆอย่างเงี้ยมันวิ่งช้าวิ่งไม่ออก เฮ้ย เลิกข้างได้ยังเลิกข้างได้ยัง อุ้ย อุ้ย อุ้ยโดนทีจุกแล้วน่ะ หลอยมันไปเรื่อยๆครับมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละมันจะมีเกตเอ่อความมึนอยู่หลอดใต้เลือดมันอะ ไอตัวพวกเนี้ย หมุนหมุนตีไปเรื่อยๆก็ตาย
Valhalla chose I sense there are more challenges lie yet to find.
ไม่ได้ไม่ได้รูนอะไรเลยจริงๆนะ ได้แต่แบบอัคระ
That is how we earn our way forward.
ไม่เป็นไรครับผมค่อนข้างมีฝีมืออยู่แล้ว จะตาพยายามแบบ
Path should be unlocked now,
ตายให้ได้น้อยที่สุด
shall we?
ผมจะตัดช่วงเฉพาะช่วงที่มันเป็น cutscene ยาวๆหรือว่าโหลดฉากนั้นยาวๆออกนะครับ แค่นั้นเลยเหลือจะไม่ตัดอะไรเลยใส่ intro กับ outro นิดนึงละกัน ไปกันต่อ เราจะเข้าสู่ ฉากในเรื่องแล้วล่ะขอกินน้ำนิดนึงนะ เฮ้ย นี่ไงอะไร มันสามารถทุบพื้นก็ได้กระแทกหน้าก็ได้โล่เนี้ย โอ๊ย ชิบหายละ เฮ้ยพี่แก้วจริงว่ะ เลิกปัญญาอ่อน เลิกเบียวได้แล้ว บอกได้เว้ย โอ๊ย อืม โอ๊ยจะตายจะตาย ใจเย็นๆใจเย็น ใจเย็นนะใจเย็น ใจเย็นใจเย็น เอาจริงละเอาจริงละ พูดมากไปหน่อย บอกได้ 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 มีสติเยอะครับเราก็จะมองท่ามันออกอ้าวอ้าวเป็น เสร็จกูมึงเก่งนักเหรอ ตึงอยู่เราไม่ status เราน้อยครับตอนนี้เจอตัวโหดก็มีตึงมือบ้าง แต่ถ้ามีสติก็น่าจะผ่าน นี่ไงผมบอกแล้วเนี่ยมันมีเอ่อ status ความแข็งแกร่งให้อยู่เรื่อยๆ อ้าว
Congratulations, old friend.
เฮลิออส
You really are going places in Valhalla.
Where's Mimir?
Is that really all you have to say to me?
ไอ้นี่นี่มันตาย ภาคสามนะฮะ
After all this time?
ถ้าใครจำได้
Can't muster up so much as hello for one of your most auspicious victims?
โดนดึงหัวหลุดอะ โคตรโหดอะ
Hello, Helios. Where is Mimir?
มากวนตีน แกโทนอะ
How should I know? Why don't we go look for him? Hmm?
บัลลังก์เราตอนภาคเก่าๆตอนเป็น God of War ที่กีก เคศักดิ์สิทธิ์มูสเปลฮาม อืม
So, what's new with you, Kratos? Murdered any good pantheons lately?
ซื้อ ซื้อเลือดหน่อยแล้วกัน
Devastated any populations with the cataclysmic consequences of your actions? Turned on any once trusted allies? You simply must bring me up to speed on the latest saga of blood-soaked vengeance.
อันนี้มีประโยชน์นะครับ เราสามารถซื้อไอหินชุบชีวิตได้
I am that
ในรอบถัดๆไป
long.
รอบนี้น่าจะยังซื้ออะไรไม่ ได้
You don't mean to say you've gone soft. Never believe it. Once a Spartan, always a Spartan.
เงินไม่พอต้องไปหาเพิ่ม
<laughs> No, there's no fooling me, Kratos. You know what they say. You can't hide in the shadows from a sun god. At least, that's what you should say.
เนี่ยมันจะโผล่มากวนส้นตีนเราอยู่อย่างเงี้ยแหละไอ้เฮลิออสอะเราไม่สนใจมัน แต่มันก็จะเล่าเนื้อเรื่องอะไรของมันไปเรื่อยๆนะครับ ไก่ไก่ จริงๆเกมมันก็แอบโหลดฉากตรงนี้แหละ <laughs> ผมว่านะ ผมจะไม่มีการโหลดฉากเลยอะนอกจาก cutscene กับฉากวิ่งยาวๆ
Say, the decor is looking a little more familiar, isn't it? A mighty chain. Auspicious sign. You've always had such luck with chains.
นี่นะภาคสาม
This is all gonna work out just great for you.
แล้วจะภาคอื่นๆด้วยผมก็ไม่แน่ใจจำไม่ได้ละ ไม่ได้เล่นนานมากละ
Oh, there it is. Home sweet home.
กรีก พาเคโทสกลับมาที่กรีก เราเก็บของไว้เลยครับ ต้องใช้อัปเกรดในรอบถัดไป ไอ้พวก rune น่ะมันจะ reset ทุกครั้งครับ ไม่รู้ว่ากับ part ที่แล้วผมบอกหรือยังก็บอกอีกรอบนึงอะ rune หรือว่า อะไรพวกนี้มันจะ reset ทุกครั้ง เราต้องมา เก็บใหม่เรื่อยๆ
Now this really take you back. Wasn't this the Chamber of Sacrifice? Where you let an Athenian soldier burn to a crisp just so you could get past the room?
อันนี้คือ ได้บรรยากาศแบบภาคเก่าๆเลย
Oh, those madcap early days. How you must miss them. What are you doing, Kratos?
หน้ามันนี่ก็กวนตีนดีเหมือนกันนะเฮลิออส
Sacrifice me? Again?
โอ้ แต่พวกมอนภาคเก่าๆ โอ้ย มาถึงก็เปิดก่อนเลยนะ เราก็ใช้อาวุธภาคเก่าบ้าง มาดิ มาดิ ไม่กลัวหรอก ท่านี้มันมีไว้กำราบพวกนรกพวกนี้นะครับ อ้าว
Oh, good. You're making eye contact as you push me towards my demise. What a special little personal touch. Really lets me know where I stand. Especially after such a long and agonized deliberation over what to do. Oh, how reluctant you tell people you were to sacrifice me to the flame.
มีอีกแน่นอน มีทุกชั้นน่ะ รอต้อนรับเราทุกชั้นน่ะ ใช้ก่อน เอาด็อปเนียไปกระซวกบ้าง อืม ไอ้ มันนะโคตรมัน
I hate to disappoint you, blithering idiot,
รักซี รีส์นี้มากอะ อยากให้มีภาคใหม่ อีกนะ
but you do remember I'm a sun god, right?
รอซื้อ รอซื้อ
You think I'm afraid of a little fun?
เกมโคตรดี
Don't threaten me with a good time, Kratos.
สำหรับผมอะ
Maybe I'll be infused with power and achieve my final form.
ผมชอบมาก
Maybe I'll explode and take you with me. Let's just see what happens.
อ้าว
Let's just see.
นี่น่าชั้นสุดท้ายแล้วปะโอ้ เฮ้ย โคตรเท่ Blade of Olympus อาคืออะไรอ่ะ มันโคตรเท่ มันบล็อกไงวะ เฮ้ย อืม โอ้บล็อกได้ บล็อกได้เหมือนกัน เฮ้ย มาขว้างอ่ะ เฮ้ย ยิงได้ด้วย โคตรเท่ นี่ไง หมดละ
You know, I could give you a hint,
การสืบทอดความใช้ งานแล้ว
but I just feel like
ไป เปลี่ยนได้ที่แท่นริม
appreciate it.
ชายฝั่ง ไป เอาอ๋อ ต้องเปิดประตูก่อน
Time for another push. Let's go.
ไปไปไปพูดมากกับมึงอะ
Okay, seriously, Kratos, get me out of this cage. It's not funny anymore.
เก่งจริงก็ออกมาเองดิวะ
Can't believe you need to roast me on a whim
ต้องให้คนอื่นช่วย
on the presumption that it's what Valhalla wants from you.
ไง
Have you ever considered that maybe your instincts are just random thoughts that pop into your head, no more likely to be true than the next?
นี่ครับนี่ครับ มันมัน คอยพูด ด่าเคโทสแบบบน บน บนส้นตีน เคโทสไปเรื่อยๆตายซะมึง
Hmm? Maybe consider that. Quickly!
ตายซะมึง
You're really just going to incinerate me and see what happens? I swear, you haven't changed one solitary...
โดนเผา แน่ กรอบเป็นข้าวเกรียบ
Brother?
เอาเอา
What am I doing in here?
เฮ้ยมีเมียเว้ย <laughs> วาล่ามาคอยสลับอย่างเงี้ยแหละครับ เปลี่ยนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
No! Get me out of here! Brother! What is this?
กลายเป็นมีเมียเฉย
Help me!
I'm trying!
Brother! Please! Please!
อุ้ยระเบิดเลย เซิร์ฟพังอะ <laughs> วาฮาร่า
Do not panic.
วาฮาร่าเซิร์ฟพัง
We will simply return to the gate.
I don't think so! I think you've broken how Valhalla works!
วาฮาร่าล้วน
Oh!
เซิร์ฟพัง
I think this is it, brother!
มีพระเอกมาช่วยเราแล้วครับ
Let's get you out of here!
Sigrun!
โคตรเท่แต่เขาเป็นผู้หญิงนะ
Love, you're burning!
I'm not supposed to be here!
วาเคลลี่นะครับเป็นผู้หญิง เท่มาก เก่งด้วย ซีกุลตัวที่เราปราบ ถ้าใครเคยเล่นภาค สองพันสิบแปด ก็คือวาเคลลี่ตัวสุดท้ายนะครับ ควีนวาเคลลี่ ที่เราปราบกันโอ้ไม่ไม่หมดเลย
Oh no! You poor thing, look at you. You shouldn't have done that.
Oh, heel, dummy. You and Kratos would not. But you're safe
สองคนนี้เหมือนจะเคยเป็นแฟนกันมาก่อนหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ
Sigrun, I'm sorry.
แต่เหมือนจะเป็นอย่างนั้นแหละ
I've been so foolish, I...
Later, love. I need a moment.
We are forever in your debt.
As I
มันก็ต้องเป็นหนี้แล้วแหละ เขาอุตส่าห์มาช่วย พี่เล่นเซิร์ฟวาฮาร่าพังไปเลย โอเค สำหรับ อ่า part นี้ก็น่าจะจบไว้ที่ตรงนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้า bye bye